พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงทำหน้าที่เดียวกัน อักขาตาโร ตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้บอกเท่านั้น ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย หลังจากทรงสดับคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้น ที่พูดคุยถึงหนทางต่างๆ ว่าราบเรียบหรือขรุขระ พระองค์ตรัสว่า ทางที่พวกเธอพูดถึงนี้ เป็นทางภายนอก ธรรมดาภิกษุทำกิจในทางอันประเสริฐ อริยมรรคจึงควร เพราะเมื่อทำจั่งซั้นย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จากนั้นตรัสภาษิตเป็นอันมาก รวมทั้งภาษิตนี้ พระตถาคต พระพุทธเจ้าทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทรงทำหน้าที่เดียวกัน คือ เป็นผู้บอกหรือชี้แนะทาง ผู้ประพฤติตามคำบอกย่อมพ้นจากเครื่องผูกของมารได้ ทรงเป็นเอกบุคคล เอกปุคคลัสสะ ภิกขเว ปาตุภาโว ทุลลโภ โลกัสมิง กตมัสสะ เอกปุคคลัสสะ ตถาคตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภิกษุทั้งหลาย ความปรากฏแห่งบุคคลผู้เป็นเอก หาได้ยากในโลก บุคคลผู้เป็นเอกนั้นคือผู้ใด คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ที่เรียกบุคคลนี้ว่าเป็นเอก ก็เพราะบ่มีผู้อื่นเสมอเหมือน บ่ว่าจะด้วยคุณวิเศษ หรือระยะการบำเพ็ญบารมี 10 ซึ่งพระพุทธเจ้าของพวกเฮาทรงบำเพ็ญบารมีอันแสนยาก นานสี่อสงไขยแสนกัป บ่มีผู้ใดเปรียบเสมอได้ ทั้งรูปกายและนามกาย จะมีก็แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันเท่านั้น คำว่าเอก หนึ่ง เป็นการกำหนดจำนวน ทรงเป็นอัจฉริยมนุษย์ เอกปุคคโล ภิกขเว โลเก อุปัชชมาโน อุปัชชติ อัจฉริยมนุสโส กตโม เอกปุคคโล ตถาคโต อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นเอก เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้นเป็นอัจฉริยมนุษย์ บุคคลผู้เป็นเอกนั้นคือผู้ใด คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์อัศจรรย์ เป็นอัจฉริยมนุษย์ เพราะบ่ได้มีอยู่เป็นนิจ นานๆ จึงจักมี เหมือนคนตาบอดขึ้นภูเขา บ่มีบ่อย ทรงประกอบด้วยธรรมที่บ่เคยมีปรากฏมาก่อน นับแต่ทรงเริ่มบำเพ็ญพุทธการกธรรม ธรรมที่เฮ็ดให้เป็นพระพุทธเจ้าคือ บารมี 10 จนทรงบรรลุวิชชาสาม การปรินิพพานเฮ็ดให้มหาชนเดือดร้อน เอกปุคคลัสสะ ภิกขเว กาลกิริยา บหุโน ชนัสสะ อนุตัปปา โหติ กตมัสสะ เอกปุคคลัสสะ ตถาคตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ การตายของบุคคลผู้เป็นเอก เป็นเหตุให้คนจำนวนมากพลอยเดือดร้อนไปด้วย บุคคลผู้เป็นเอกนั้นคือผู้ใด คือพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตทรงดำรงอยู่ 45 พรรษา ทรงประกาศปิฎกสาม นิกายห้า สัตถุศาสน์มีองค์เก้า พระธรรมขันธ์ 84,000 ทรงให้มหาชนน้อมไปในพระนิพพาน ให้ภิกษุสงฆ์ดำรงมั่นในความบ่ประมาท แล้วทรงปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ทั้งเบิดนี้เป็นกาลกิริยาที่ปรากฏมาจนถึงกาลนี้ กาลกิริยาจึงมีสอง คือ หนึ่ง การเสด็จดับขันธปรินิพพาน มหาชนเดือดร้อน เพราะบ่มีโอกาสฟังพระโอวาท สอง หมายถึงกิจที่ทรงกระทำระหว่างประสูติจนถึงเสด็จปรินิพพาน